สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องสมอด๊ำผู้เดียวดาย by chon อยู่นะครับ ก่อนจะรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่บอซนอัปเดตลงในแต่ละครั้งให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ มาดูการเก็บเกี่ยวนะครับ เกี่ยวข้าว ในฤดูกาลนี้นะครับ ฤดูกาลการทำนาที่กำลังจะสิ้นสุด ถึงเวลาการเก็บเกี่ยวนะครับ วิธีการเกี่ยวแบบซ้ายเคียวเกี่ยวข้าวนะครับ ข้าวเหนียวกขหกต้นเตี้ย ธัญสิริณธร์นะครับ ซึ่งกขหกต้นเตี้ยธัญสิริณธร์ได้รับพระราชทานชื่อจากกรมสมเด็จพระเทพ
ควิงควิงควิง
พระราชทานชื่อให้นะครับ เป็นชื่อพันธุ์นะครับ
แล้วรีบล้อรถมึง
ฮะ
ล้อรถมึงอยู่ในไห้หน้านี่
รอรถ
ล้อรถข้างเดียว
รวงข้าวสวยนะครับ เมล็ดเต่ง สำหรับ ข้าวกขหกต้นเตี้ยนะครับ ต้นไม่สูงนะครับ ประมาณแปดสิบเซนติเมตรนะครับ เก็บเกี่ยวด้วยเครื่องจักรก็ง่ายนะครับ ไม่ล้ม ต้นแข็ง เก็บเกี่ยวง่ายนะครับ วิถีชีวิตชาวนานะครับท่านผู้ชมนะครับ หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน แต่เป็นผู้ผลิตอาหารเลี้ยงคนทั้งโลกนะครับ รวงสวยนะครับ เมล็ด เต่งนะครับนี่นะครับกขหกต้นเตี้ย ธัญสิริณธร์นะครับในตระกูลกขหกต้นเตี้ยมีกขหกต้นเตี้ยดั้งเดิมนะครับกขหกต้นเตี้ยธัญสิริณธร์กขหกต้นเตี้ยแม่โจ้สองกขหกต้นเตี้ยน่านห้าเก้านะครับ ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่เหมาะ จะปลูก ในพื้นที่นาภาคเหนือและภาคอีสานนะครับ ซึ่งเป็นนาน้ำฝนนะครับ ซึ่ง ต้านทานโรคได้สิบเอ็ดกลุ่มโรค เลยทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะโรคยอดฮิต ของข้าวกขหกนะครับคือโรค ใบไหม้ขอบใบแห้งนะครับซึ่งกขหกต้นเตี้ยนี้ต้านทานโรคได้นะครับ โรคไหม้คอรวงก็ต้านทานได้นะครับ ใช้แรงงานคนเกี่ยวก็ง่ายนะครับใช้เครื่องจักรก็ง่าย เก็บเกี่ยวง่ายสำหรับข้าวกขหกต้นเตี้ยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับอัปเดตการเกี่ยวข้าวนะครับแบบวิถีดั้งเดิมนะครับ การใช้เคียวนะครับและแรงงานคนนะครับ
ลินมันมีโทรศัพท์บ่ลินมันนี่
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้บอสดด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ